เรื่องเล่าเท่าที่รู้ เล่าเรื่องโดย ศราวุธ ชัยดี ปีที่แล้วคุณหมดเงินกับการซื้อหวยหรือลอตเตอรี่ไปเท่าไหร่ครับ สวัสดีครับ นี่คือเรื่องเล่าเท่าที่รู้ อี พี ที่ สิบสาม ใน อี พี นี้ผมไม่ได้มาใบ้หวยหรือมาให้เลขเด็ดนะครับ และถึงแม้ผมจะตั้งชื่อ อี พี นี้ว่าวิธีซื้อหวยให้รวย แต่ก็ไม่จำเป็นว่าจะใช้กับการซื้อหวยหรือลอตเตอรี่ได้อย่างเดียวครับ จริงๆแล้วมันใช้ได้กับทุกอย่างที่เราซื้อเป็นประจำ ทั้งที่จำเป็นและไม่จำเป็น ซึ่งสิ่งที่จำเป็นเนี่ยผมก็ไม่อยากไปแตะอะไรมากนะครับ เพราะสำหรับบางคนมันอาจจะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เช่น อาหารยารักษาโรคหรือของใช้ที่จำเป็นที่ต้องใช้จริงๆ จริงๆมันก็ได้นะครับ แต่มันค่อนข้างจะโหดไปหน่อยครับ ดังนั้นในช่วงเริ่มต้นผมอยากให้ลองใช้กับสิ่งที่ไม่จำเป็นก่อน ที่ผมยกตัวอย่างเป็นเรื่องของการซื้อหวยก็เนื่องจากว่า ด้วยความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ซึ่งคุณผู้ฟังอาจจะเห็นต่างก็ได้นะครับ ผมคิดว่าหวยเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะซื้อหรือไม่ซื้อ มันอยู่ที่ความพอใจไม่มีอะไรไม่มีใครมาบังคับ ถ้าเราไม่ซื้อก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราเดือดร้อนอะไร อย่างมากก็แค่รู้สึกเสียดาย ถ้าเกิดว่ารางวัลที่ออกมา มันไปตรงกับเลขที่เราคิดว่าจะซื้อแต่ไม่ได้ซื้อ ก็แค่นั้นเองครับ มันไม่ได้ทำให้เราเสียชีวิตหรือเสียสุขภาพ ดังนั้นคนที่ซื้อหวยได้ ก็แสดงว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีเงินที่เหลือจากการใช้ตามความจำเป็น หรือว่ามีสภาพคล่องอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ บางคนอาจจะเถียงว่าไม่จริงหรอก บางคนเนี่ยเงินไม่เคยเหลือเก็บ แถมยังติดหนี้ตั้งเยอะ ก็ยังเห็นซื้อหวยอยู่ ก็นั่นแหละครับ ก็เป็นการยืนยันว่าเขายังมีสภาพคล่องอยู่ หรือยังไม่อับจนหนทางนั่นเอง ลองให้เจ้าหนี้มายึดเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เขาหามาได้สิครับ เขาจะยังซื้อหวยอยู่ไหม อย่างเก่งก็คงจะไปเซ็นคนขายลอตเตอรี่ หรือว่าไปเซ็นเจ้ามือหวยเอาไว้นะครับ บางคนอาจจะงงว่าที่ผมบอกว่าเซ็นเนี่ยมันคืออะไรเซ็นเป็นภาษาชาวบ้านนะครับ แถวๆบ้านนอกเนี่ยก็จะมีร้านค้าที่เรียกว่าร้านโชห่วยนะครับ ซึ่งเจ้าของก็จะเป็นคนในหมู่บ้าน และคนซื้อก็จะเป็นคนในหมู่บ้านที่รู้จักกัน เวลาที่คนซื้อไม่ได้เอาเงินมาหรือยังไม่มีเงินจ่าย ทางร้านก็จะลงบัญชีเอาไว้ แล้วให้คนที่ค้างเงินเซ็นชื่อ บางทีก็เขียนติดไว้ที่เสาที่ฝาบ้านก็มีนะครับ ต่อมาครับ พอมีคนมาซื้อของแต่ยังไม่จ่ายทันทีเขาจึงเรียกว่าเซ็นนั่นเองนะครับคราวนี้ครับ ถ้าคนที่ซื้อหวยเซ็นไว้กับเจ้ามือบ่อยๆ แต่ไม่ยอมจ่าย ถามว่าเจ้ามือจะให้เซ็นต่อไปไหม ถ้าไม่มีเจ้ามือหรือคนขายที่ไหนยอมให้เซ็นอีก คราวนี้แหละครับ เขาจึงจะขาดสภาพคล่องไม่สามารถซื้อหวยได้จริงๆ ดังนั้นผมสรุปประเด็นนี้อีกครั้งนะครับ คนที่สามารถซื้อหวยได้ ก็แสดงว่าเขายังมีสภาพคล่องพอสมควรครับ แล้วที่บอกว่าซื้อหวยให้รวยจะให้ทำยังไง ถ้าตอบแบบกำปั้นทุบดินก็ต้องตอบว่าซื้อให้ถูกเดี๋ยวก็รวยเองนะครับ แต่ถ้าถามว่ามีสักกี่คนครับที่ถูกหวยจนรวย เอาแบบไม่ต้องประกอบอาชีพอะไรเลยนะครับ ให้ซื้อหวยหรือลอตเตอรี่อย่างเดียว แล้วสามารถเลี้ยงชีพได้ไม่มีหนี้สิน ก็อาจจะมีนะครับ แต่ผมว่าคงจะไม่เยอะ เพราะหวยหรือว่าลอตเตอรี่ เป็นการพนันที่มีโอกาสถูกน้อยมากครับ แต่คนส่วนมากมักจะคิดว่าโอกาสถูกมันคือ ห้าสิบ ห้าสิบ ถูกกับไม่ถูก มีโอกาสเท่าๆกัน หรืออาจจะคิดว่าโอกาสถูกมีมากกว่าไม่ถูกนะครับ ซึ่งส่วนมากคนซื้อก็มักจะคิดอย่างนั้นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับ สำหรับการซื้อลอตเตอรี่เนี่ย ผมนำข้อมูลมาจากเว็บไซต์ Finnomena เขาบอกว่า จากการคำนวณเชิงสถิติ โอกาสที่เราจะถูกหวยสักรางวัลมีเพียง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ และโอกาสที่เราไม่ถูกหวยเลยก็คือ เก้าสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่เราจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ สำหรับลอตเตอรี่เนี่ยนะครับ ก็มีเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ก็เรียกได้ว่าโอกาสที่จะไม่ถูกเนี่ยก็เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้ารวมทุกรางวัลแล้วนะครับ โอกาสถูกเนี่ยมีแค่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โอกาสไม่ถูกถึง เก้าสิบแปดจุดหก แทบจะเรียกได้ว่าความหวังเนี่ยมันมีค่อนข้างที่จะริบหรี่มากๆนะครับ มีนิดเดียวเองนะครับ ซึ่งสถิตินี้บางคนก็อาจจะพอรู้อยู่แล้ว ถ้าเคยคิดคำนวณด้วยตัวเอง แต่ทั้งๆที่รู้บางคนก็ยังซื้อครับ ที่บางคนรู้แต่ยังซื้อก็เพราะว่าการซื้อนั้นอาจจะเป็นการซื้อแบบขำๆครับ งวดละนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้หวังว่าเป็นการลงทุนอะไร ซึ่งจากสถิติแล้วถ้าเทียบกับการลงทุนประเภทอื่น ก็ต้องถือว่าเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงมากครับ โอกาสที่จะขาดทุนเนี่ยมีถึงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ คำแนะนำต่อจากนี้ไปสำหรับใครที่ซื้อหวยเป็นประจำ ไม่จำเป็นต้องหยุดซื้อแต่ให้ลองทำดังนี้ครับ ในการซื้อหวยของเราแต่ละงวดให้ดูว่าเราหมดเงินไปเท่าไหร่ ให้เราออมเงินจำนวนที่เท่ากับที่เราซื้อหวยนั้นเก็บไว้ครับ จะเก็บไว้ในกระปุกออมสิน หรือฝากธนาคารไว้ก็ได้นะครับ แต่มีข้อแม้ว่าห้ามนำออกมาใช้เด็ดขาดครับ ตรงนี้สำคัญมากครับ ห้ามนำออกมาใช้เด็ดขาด จนกว่าจะครบเวลาที่กำหนดครับ อาจจะกำหนดไว้ สาม ปี ห้า ปี สิบ ปี จึงนำออกมาใช้ได้ หรืออย่างเร็วที่สุดนะครับ ก็ไม่ควรที่จะน้อยกว่า หนึ่ง ปีนะครับ หรืออาจจะตั้งข้อแม้เพิ่มเติมอีกก็ได้นะครับ อาจจะกำหนดไว้เลยว่า ห้ามนำออกมาใช้ สิบ ปีนะครับ แต่ว่าในช่วง สิบ ปีนี้ถ้าเกิดว่ามีการถูกหวย ทุกครั้งที่ถูกหวย สามารถนำเงินออกมาใช้ได้ แต่ห้ามใช้เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ออมเอาไว้นะครับ สมมติว่าเงินที่ออมเอาไว้ตอนนี้ออมถึง หนึ่งพัน แล้ว แล้วเราถูกหวยพอดี ในการถูกหวยของเราครั้งนี้นะครับ เราก็สามารถนำเงินที่เราออมเอาไว้นั้นออกมาใช้ได้ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ถ้าเรามี หนึ่งหมื่น ก็นำออกมาใช้ได้ หนึ่งพัน นะครับ มี หนึ่งแสน ก็นำออกมาใช้ได้ หนึ่งหมื่น ต่อการถูกหวยแต่ละงวดนะครับ แต่ต้องซื่อสัตย์กับกติกาที่ตัวเองตั้งไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ซื่อสัตย์เราทรยศต่อกติกาที่ตั้งเอาไว้ มันก็จะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าจะออมได้ยังไงล่ะ เงินจะซื้อกินก็ไม่มีอยู่แล้ว ก็ไม่ยากครับ เดือนไหนที่เรามีค่าใช้จ่ายเยอะ เราก็ซื้อหวยให้น้อยลง เราจะได้ไม่ต้องออมเยอะนะครับ หรือเดือนไหนไม่พร้อมที่จะออมนะครับ เดือนนั้นก็งดซื้อหวยไปเลย และวิธีการนี้นะครับยังสามารถนำไปใช้สำหรับคนที่ชอบซื้อของฟุ่มเฟือย บางทีเนี่ยเห็นอะไรก็อยากซื้อนะครับ อยากซื้อก็ซื้อได้ครับ แต่ซื้อแล้วอย่าลืมนำเงินจำนวนเท่ากันกับที่ซื้อไปออมไว้ด้วยนะครับ ถ้าจะใช้หลักการนี้นะครับ หรือถ้าเป็นสายโหดหน่อยนะครับ ก็อาจจะนำวิธีนี้ไปใช้กับทุกค่าใช้จ่ายเลยก็ได้นะครับ อย่างเช่น ค่าใช้จ่ายที่เราใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยก็ใช้วิธีการนี้ด้วยนะครับ เช่น เราซื้อข้าวนะครับ ถ้าซื้อข้าวหนึ่งจาน สามสิบห้า บาท เราก็ต้องกันเงินเอาไว้ สามสิบห้า บาท เพื่อเอาไปออมนะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับ มันก็จะช่วยให้เรารู้ว่าเราหมดเงินไปกับค่าใช้จ่ายที่เราตั้งไว้เป็นโจทย์ เป็นเงินจำนวนเท่าไหร่นะครับ เช่น เราอาจจะมีโจทย์ว่าเราจะออมเมื่อเราซื้อหวยนะครับ เราก็จะรู้นะครับว่า ในแต่ละปีนั้นเราซื้อหวยหมดเงินไปเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ หรือว่าเป็นของที่ฟุ่มเฟือยนะครับ เราก็จะได้รู้ว่าเราใช้จ่ายกับของฟุ่มเฟือยหมดไปเท่าไหร่เท่าไหร่บ้างนะครับ ซึ่งจริงๆนะครับ เราก็สามารถที่จะจดบันทึกเป็นการลงบัญชีเอาไว้ก็ได้นะครับ แต่การจดบันทึกมันจะทำให้เราเห็นแค่ตัวเลขนะครับ ซึ่งผิดกันกับวิธีนี้ มันจะทำให้เราเห็นเป็นตัวเงินจริงๆ และเป็นตัวเงินที่สัมผัสได้ ไม่ใช่แค่เห็นตัวเลขที่เห็นแล้วก็ได้แต่ใจหาย ได้แต่รู้ว่านี่คือเงินที่สูญเสียไปนะครับ และข้อดีอีกอย่าง มันยังช่วยให้เรารู้จักยับยั้งชั่งใจได้ในระดับหนึ่ง สำหรับการใช้จ่ายบางอย่างที่เกินความจำเป็นนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่เราใช้จ่าย มันจะคูณสองเสมอครับ เช่น เราจะซื้อของฟุ่มเฟือยราคา หนึ่งแสน เราก็ต้องเตรียมเงินอีก หนึ่งแสน ไว้สำหรับออมด้วยนะครับ ผมคิดว่าวิธีนี้คงจะไม่ยากเกินไปนะครับ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะครับ มาเปลี่ยนการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยของเราให้เป็นเงินออมกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องเล่าเท่าที่รู้ แล้วพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ